รัฐบาล ด้านการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ เน้นการดูแลเกษตรกร ให้มีรายได้อย่างเหมาะสมด้วยวิธี การลดต้นทุน การช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องปัจจัยการผลิตการผลิตปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และให้เกษตรกรสามารถเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวน จึงได้น้อมนำพอเพียง และนำพัฒนาอาชีพ เพื่อเป็นการสนับสนุนหนุนแนวทางการดำเนินงาน ทฤษฎีใหม่ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน ปรัชญาเศรษฐกิจพอกิจพอคงและยั่งยืนต่อไป เกษตรทฤษฎีใหม่ใต้โครงการไป เพื่อบริโภคภายในส่งภาย
เกษตรทั้งหมดนะครับ มีกี่กรมก็ไม่ทราบนะครับ เยอะเหลือเกิน น่าจะเป็นกระทรวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องรักษาความยิ่งใหญ่ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ยิ่งได้รับ มอบให้ทำงานนโยบายของรัฐบาล ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจ เป็นหัวใจเป็น เป็นเจ้าภาพหลักในบุรีประเทศไทยเนี่ยเป็น เป็นจังหวัดและก็เป็นประเทศซึ่งอยู่ในช่วงภาวะที่รัฐบาลมี